สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT คลิปนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกนำเข้ามาในเกม Dead by Daylight Patch PTB 7.7.0 ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง โดยอย่างแรกผมจะพามาดูหน้าเลือกตัวละครใหม่ทั้ง Sur แล้วก็ Killer ครับ คือสังเกตว่าไอ้สี background ของทั้ง Sur แล้ว Killer เนี่ยถูกเปลี่ยนไปทั้งคู่ แต่ว่าตัวละครที่ทำการจุติ 3 ระบบเก่าไปแล้วเนี่ยยังคงมี background สีแดงอันเก่าอยู่ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูในหน้าเลือกฆาตกรเนี่ยบอกเลยว่าสีทั้ง background อันเก่าแล้วก็อันใหม่เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากๆ นอกจากนี้นะครับในหน้าเลือกฆาตกรเนี่ยเราสามารถกดดูท่าโมลิได้นะครับ โดย sur ที่เราเลือกค้างเอาไว้ในหน้าเลือก sur เนี่ยจะถูกโชว์ขึ้นมาตอนที่เรากดดูท่าโมลิครับอย่างตรงนี้เนี่ยผมเลือก sur ค้างไว้เป็นเกเบโซมาพอผมจะไปดูท่าโมลิของ killer เนี่ย sur ที่กำลังถูกโมลิอยู่นะครับก็คือเกเบโซมานั่นเองครับส่วนต่อไปนะครับจะพามาดูร้านค้าที่มีการตกแต่งปรับแต่งขึ้นใหม่ ซึ่งตัวเนี้ยผมชอบนะ คือมีการจำแนกได้ว่า skin ชุดนี้เซตนี้เป็นของล็อตนี้ แล้วก็แต่ละล็อตเนี่ยมี skin อะไรขายบ้าง มีการแยกหมวดหมู่ มีการแนะนำสินค้ารวมถึง DLC ด้วยครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์เนี่ยไปจ่อตรง perk หรือตรงคำอธิบาย skill ในหน้าเลือกตัวละครเนี่ยมันจะมีคำอธิบายขึ้นมานะครับว่า perk นี้ของตัวนี้ทำอะไรได้ killer ตัวนี้นะครับมี skill นี้ทำอะไรได้หนำซ้ำนะครับยังมีของตกแต่งหรือพวงกุญแจของแต่ละตัวละครอีกด้วยนะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกก็คือเป็นในส่วนของร้านค้านิรนามครับ คือร้านค้านี้เนี่ยยังมีสี perk เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือดูดีขึ้นครับ คือมีคำอธิบายของแต่ละ perk ด้วยว่า perk นี้มันทำอะไรได้ แล้วก็ background ของ perk เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น หน้าตัวละครว่า perk นี้นะครับเป็น perk ประจำตัวของตัวละครนี้ อย่างตรงเนี้ยเป็น perk ประจำตัวของทาริต้าครับอะไรก็ว่ากันไป ส่วนต่อมาครับก็เป็นการปรับปรุงด่าน Haddonfield หรือว่าด่านของไมเคิลครับ ซึ่งปรับให้ตัวบ้านเนี่ยมีรอบวนที่สั้นลงมีการปิดหน้าต่างจุดโดดจุดจุกบางจุดแล้วก็เพิ่มรูตามกำแพงตามจุดวนบางจุดด้วยครับ คือตรงนี้เนี่ยทำเพื่อไม่ให้ฆาตกรเนี่ยเสียเวลาในการไล่ล่าที่นานเกินไปครับ แล้วก็ตามมุม map กลาง map ขอบ map เนี่ยมีการเพิ่มไม้รอบวนแล้วก็ล็อกเกอร์ให้เซอร์เล่นด้วยครับ คือตรงเนี้ยมันปรับเพื่อไม่ให้มันโล่งจนเกินไป คือจากที่ผมลองไปเดินดูมาเนี่ย มันก็โอเคขึ้นนะ คือ map นี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเป็น map ที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรแล้วก็ไม่เป็นมิตรกับทั้งสองฝ่าย งงไหมผมเองก็งงครับ คือในส่วนของตัวบ้านเนี่ยเป็น จุดจุกที่มีรอบวนโคตรจะยาว โดยเฉพาะบ้านตรงกลาง map ครับ คือฆาตกรเดินตีเนี่ยโดนเซอร์จุกตรงนี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นยากมากๆคือรอบวน มันยาวมากอ่ะแล้วก็มัน combo จากชั้น1ไปชั้น2ได้อ่ะ คือมันเป็นนรก ดีๆของผีเดินตีเลยอ่ะ ส่วนถนนนะครับคือด้วยความที่ถนนเนี่ยมันโล่งมากถ้าเกิดว่าเราโดนไล่ล่าตอนที่ยังอยู่กลาง map นะครับหรือว่าอยู่บนถนนเนี่ย เรามีโอกาสโดนแผลฟรีสูงมากนะหรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการวนไม้วนรถตรงถนนเนี่ยแล้วเราจะวิ่งฉีกไปเล่นอีกจุดนึงเนี่ยเราก็มีโอกาสโดนแผลฟรีได้ง่ายครับเพราะว่า map มันโล่งมากอ่ะคือมันไม่มีอะไรให้เล่น ไม่มีอะไรให้วนเลยครับ แต่ก็ถูกปรับนั้นใน PTB ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีการปรับเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งไหม แต่จากที่ลองมาเนี่ยบอกเลยว่าดีขึ้น ส่วนต่อไปครับก็เป็นการปรับ perk ทั้งหมด 3 อัน อันแรกครับ สุดยอดอาวุธ หรือเปิดตู้กรีดที่หลายคนชอบเรียกกัน แต่ว่าใน PTB นะครับ ไม่ได้กรีดนะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์จากการทำให้เซอร์กรีดเนี่ย เป็นเห็นออร่าเซอร์ในระยะเสียงหัวใจแทนครับ คือการปรับมาแบบเนี้ยผมบอกเลยนะ patch หน้าอุ้มนกอ่ะ0,000ส่วนบิดเบือนน่ะ ก็น่าใช้มากขึ้น คือ perk นี้นะครับ เมื่อเราเปิดตู้แล้วเนี่ย เราจะเห็นออร่าของเซอร์ในเสียงหัวใจ เพียงแค่ 3 วินาที แต่เซอร์จะติดตาบอด 30 วิเหมือนเดิม แต่ยังไม่หมดนะครับ คือเมื่อเราเปิดตู้เนี่ย perk นี้เนี่ยจะมี duration การทำงานเนี่ยเพียงแค่ 15 วินาที จากเดิม 30 วินาที แต่จะติด cooldown นานขึ้นจาก 30 วินาที เป็น 60 วินาทีครับ ก็คือระยะการทำงานเนี่ยน้อยลง 2 เท่า แต่ cooldown นานขึ้น 2 เท่า 3 คำสั้นๆเลยนะครับ RIP perk meta ของฆาตกร คือ perk นี้เนี่ย ปัจจุบันน่ะผมมองว่ามันไม่ได้มีดีแค่หาเซอร์ครับ มันไป combo กับ perk บางอย่างได้ด้วย อย่างเช่น สวิตช์คนตาย คือสมมุตินะ ผมจับเซอร์แขวนได้ แล้วพอจับเซอร์แขวนเสร็จเนี่ย perk สวิตช์คนตายก็ทำงานแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามีใครอ่ะปั่นไฟอยู่นะครับ ถ้าเกิดเขาเผลอปล่อยมือเนี่ย เครื่องที่เขาปั่นก่อนนั้นเนี่ยจะถูกล็อกเลย ซึ่งหลังจากที่เราแขวนเซอร์เสร็จเนี่ย เราก็ไปเปิดตู้ครับ แล้วก็เราก็ไปเดินหาเซอร์แถวๆเครื่องปั่นไฟเลย ซึ่งจังหวะที่เรากำลังเดินหาอยู่นี่แหละ เซอร์ที่ไม่ใส่อุ้มนกมาเนี่ย เขาก็จะกรี๊ดและถูกบังคับให้ปล่อยมือออกจากเครื่อง เป็นการล็อกเครื่อง แล้วก็หาเซอร์ไปในตัวด้วยครับ เป็น combo ที่เรียกว่าเกรียนมาก แต่ถามว่าผมเล่นไหม ส่วนตัวนะครับ ก็เล่น อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือไปขัดขวางการ interact บางอย่างด้วย อย่างเช่นการถอนหรือว่าการ boon totem ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอา perk ที่ combo เกี่ยวกับการถอนโทเทมยากไปเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเอาสวิตช์คนตายมาช่วยอีกเนี่ย ผมพูดเลยครับ กว่าจะถอนครั้งหนึ่งอ่ะยากมาก เพราะว่าจะโดนผลของ perk เนี่ยทำให้กรีดหนำซ้ำนะครับ เราก็อาจจะโดนตรวจพบแล้วก็ถูกไล่ด้วย คือมันดีทั้งแบบหา sur combo แล้วก็ไปป่วน sur ประมาณเนี้ยครับ แต่ patch หน้านะครับก็อำลาแล้วครับ ไม่ได้เปิดตู้กรีดแล้วนะ กลายเป็นเปิดตู้เห็นอร่าแทนละ คล้ายๆ perk ของ The Dredge เลย เผลอๆนะ perk ของ The Dredge เนี่ยแม่งน่าใช้กว่าด้วย แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ perk ของ sur ที่เป็น perk กันซ้ำเนี่ย ก็โดน buff กลับคืนมาด้วย ซึ่งก็คือการโจมตีเด็ดขาด หรือ perk ที่หลายคนชอบเรียกว่าแทงหลังครับ ซึ่งเพิ่มเวลา stun เป็น 5 วินาที แล้วก็มีการเพิ่มแอนิเมชันการ stun ด้วย แต่จากที่ผมลองไปเล่นมานะครับ คือ perk นี้เนี่ย เมื่อ skill check ขึ้นเนี่ย และ sur กดแทงหลังเนี่ย ตอนที่ sur กดโดนนะครับ sur จะทำท่าเหมือนถือมีดเนี่ย จิ้มไปที่หลังฆาตกร และฆาตกรก็จะติด stun ครับ คือในกระบวนการการใช้ perk นี้เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น2ช่วงครับ ช่วงแรกก็คือตอนที่ sur เนี่ยทำการแทงไปที่หลังของ killer เนี่ย ตรงเนี้ยทั้ง sur และ killer เนี่ยจะติดแอนิเมชันการแทงอยู่ที่ 2 วิ แล้วก็หลังจากที่ sur เนี่ยกดแทงลงไปแล้วครับ killer ก็จะติดแอนิเมชันการ stun อีก 3 วิสิริรวมแล้วก็เป็น 5 วิครับ คือไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เหมือน patch เก่าซะเดียวนะครับ คือ patch เก่าเนี่ยก่อนโดน nerf นะ sur ถูกอุ้มปุ๊บ แล้วก็กดแทง sur เนี่ยหลุดออกจากบ่าของฆาตกรเลย และฆาตกรเนี่ยก็จะโดน stun นานถึง 5 วิ แต่ patch PTB นะครับ killer อุ้ม sur ขึ้นบ่า sur กดแทงปุ๊บ sur ก็จะมีแอนิเมชันการแทงจิ้มไปที่หลัง killer ตรงเนี้ยประมาณ 2 วิ และ killer เนี่ยก็จะโดน stun เป็นเวลา 3 วิครับ ก็ 5 วิตามนั้นเลยมันคือ 5 วิครับ แต่มันไม่ใช่ว่า 5 วิจ๋าๆนะ มันแบ่งเป็น 2 ช่วง แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่สามารถทำได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ได้เจอเองนะ อันเนี้ยผมไปรู้มาจากชาวต่างชาติ ก็คือตอนที่ sur เนี่ยติดแอนิเมชันการแทงอยู่ประมาณ 2 วิที่ผมกล่าวไปเนี่ย ระหว่างนี้นะครับ killer เนี่ยสามารถกดวาง sur หรือว่าปล่อยทิ้ง sur ได้นะครับ เพื่อ cancel การแทงหลังของ sur คือการทำแบบเนี้ยมันทำให้ sur นะครับ ใช้แทงหลังฟรี จริงๆ อันนี้คือผมไม่ได้พูดเล่น อันนี้คือผมไปเจอมาจริงๆ เป็นคลิปของชาวต่างชาติ คืออันเนี้ยอาจจะเป็นบั๊กครับ ก็ต้องตามแก้เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าแม่งปล่อยเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ย ผมบอกเลย เดี๋ยวได้เจอคนใช้วิธีเนี่ย แก้แทงหลังแน่ๆ คือถึงแม้ว่าจะเสียเวลานะครับ แต่อย่างน้อยนะ มันการันตีได้ว่าเซอร์เนี่ย ไม่ได้จุกต่อแน่นอน <laughs> โคตรเท่เลย perk สุดท้ายครับ Adrenaline perk นี้นะครับ โดน nerf 3 จุดเลย จุดแรกนะครับ ก็ลดเวลาการทำงานของ perk นี้ลงจาก 5 วิเหลือ 3 วิ แล้วก็ไม่สามารถทำให้เซอร์เนี่ย ตื่นจากโลกแห่งความฝันที่มาจาก skill ของเฟดดี้ได้อีกด้วยครับ แต่สิ่งที่ผมมองว่าหนักสุดเลยก็คือ ตอนที่ปั่นไฟครบ 5 เครื่อง หรือประตูทางออกพร้อมเปิดเนี่ย เซอร์ที่โดนแขวนบนตะขอหรือว่าโดนฆาตกรแบกอยู่นะครับ perk จะไม่ทำงาน คือในปัจจุบันเนี่ย หากเราโดนแขวนตะขออยู่เนี่ย แล้วเกิดว่าเราถูกช่วยลงมาได้เนี่ย perk มันจะทำงานครับ ซึ่งส่งผลให้เราเนี่ยได้ heal 1ขั้น พร้อมกับวิ่งไวด้วย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างมี Impact กับเซอร์นะ คือถ้าเกิดว่า perk มาทำงานตอนที่เราโดนล่าอยู่นะครับ อย่างน้อยคือมันได้จุกต่ออีกนิดนึง มั้ง แต่ถ้าเกิดว่า perk เนี่ยไปทำงานตอนที่โดนปลดลงจากตะขอเนี่ย โอกาสที่เซอร์คนนั้นจะรอดเนี่ย ผมบอกเลยว่าเกินครึ่ง คือการปรับมาแบบเนี้ยได้ข่าวว่าฝรั่งเนี่ยไปกดโกรธกดเศร้ากันเยอะมากในเพจ Facebook ของ Dead by นะ ส่วนต่อไปครับก็เป็นการปรับฆาตกร The Bite ครับ ซึ่งปรับเพียงแค่จุดเดียวเหรอ ก็คือปรับปรุงประสิทธิภาพการพุ่งครับ แล้วก็ปรับปรุงการตรวจจับการชนตอนพุ่ง เมื่อ The Bite สไลด์ออกจากตัววัตถุครับ คือ The Bite อ่ะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้เล่นครับ เลยอาจจะรู้ไม่เยอะมาก คือถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อมูลเสริมเนี่ย ก็สามารถมาบอกมากล่าวมาแชร์ได้ครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าการปรับแบบเนี้ยใน PTB เนี่ย เป็นการปรับที่ทำให้ The Bite เนี่ยกากลงมาก เพราะ The Bite ไม่สามารถทำ hack tech ได้ครับ แล้วก็ The Bite เนี่ยน่าจะไม่ลื่นตอนพุ่งด้วย คือทาง dev เนี่ยคงหาเจลล้างหน้าให้ครับ หน้าเลยไม่ลื่นไม่มัน คือตรงเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากนะครับ แต่จากที่ยินมาเนี่ย คือสไตล์การเล่นของตัวเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปครับ แล้วก็มีการปรับ add-on ทั้ง 3 อันของ The Blight ด้วยครับ มีตามนี้เลย เริ่มจากเศษบันทึกครับ ซึ่งเป็น add-on เหลืองก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เอา debuff ลดโทเค็นพุ่งออก แล้วก็ปรับ add-on ม่วง 2 อันครับ คือ 2 อันเนี่ยปรับมาเนี่ย อันนึงนะครับทำให้ความเร็วตอนต้นของการพุ่งเนี่ยไวขึ้น แล้วก็เวลาเริ่มต้นของการพุ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก1วิครับ ตามนี้เลย ส่วนสุดท้ายครับ แต่ไม่ท้ายสุดก็คือการปรับสมดุลฆาตกรเดอะทวิน หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าไอแดงครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามีเยอะมาก แต่ผมนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะเกี่ยวข้องกับตัวชาร์ลอตแล้วก็วิกตอร์ ก็คือเวลาในการสลับตัวของ 2 ตัวนี้เนี่ยจะไวขึ้นจาก 3 วิเหลือเพียง 1.5 วิ แล้วก็เวลาในการแยกตัวออกจากกันเนี่ยไวขึ้นจาก 1 วิ เหลือ 0.75 วิ นำซ้ำนะครับ 2 ตัวนี้เนี่ยสามารถสลับตัวกันตอนที่อยู่ใกล้ตะขอที่เซอร์โดนแขวนได้ครับ แต่เมื่อสลับตัวเนี่ย ตัว ก็จะเดินช้าเดินหนืดชั่วขณะครับแล้วค่อยกลับมาเดินตามความเร็วปกติ แต่ระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาตัวฆาตกรเนี่ยไปอยู่ใกล้ตะขอจนเกินไปเนี่ย camp meter ของเซอร์ก็จะวิ่งได้นะครับ ซึ่งเซอร์เนี่ยสามารถดิ้นหลุดออกจากตะขอเองได้ ส่วนที่2ครับ เป็นการปรับที่เกี่ยวข้องกับวิกตอร์โดยตรงครับ โดยที่ ไอคอนหัวใจเนี่ยที่เขาเอาไว้ตั้งค่าเนี่ย มันก็จะมีผลต่อเสียงคำรามของวิกตอร์ด้วยครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยไอคอนตรงนี้เนี่ย มันจะเริ่มแสดงออกมาหรือว่ามันจะเริ่มเต้นก็ต่อเมื่อ เราอยู่ในเสียงของฆาตกร หรือไม่ก็เราอยู่ในเสียง lullaby หรือว่าเสียงฮัมเพลงของฆาตกรครับ แต่มันก็มีผลต่อเสียงคำรามของวิกตอร์นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมีผลด้วย แล้วก็เวลาในการชาร์จตะครุบของวิกตอร์เนี่ยไวขึ้นจาก 1 วิเหลือเพียง 0.85 วินาทีครับ แล้วก็หลังจากที่วิกตอร์เนี่ยถูกเตะไปเนี่ยวิกตอร์จะกลับไปหาชาร์ลอตเหมือนเดิมครับ แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือ cooldown คือ cooldown เนี่ยจะนานขึ้นจาก 6 วิเป็น 10 วิครับ แล้วก็หลังจากที่วิกตอร์เนี่ย ชาร์จตะครุบพุ่งตีได้สำเร็จเนี่ย วิกตอร์จะไม่สามารถถูกเตะได้ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ไม่สามารถถูกเตะได้ โดยรอบตัวของวิกตอร์เนี่ยจะแสดงออกมาเป็นออร่าสีขาวครับ เป็นการบอกว่า แบบเนี้ยเตะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าวิกตอร์เนี่ยพุ่งพลาดเมื่อไหร่ วิกตอร์จะสามารถถูกเตะได้ครับ โดยรอบตัวเนี่ยจะแสดงออกมาเป็นออร่าสีแดง แล้วก็เดิมทีเนี่ย วิกตอร์เนี่ยจะไป เกาะเซอร์ที่เขาเลือดเต็มพร้อมทั้งทำให้เซอร์บาดเจ็บแล้วก็ติดสถานะทุพพลภาพแล้วก็ไม่รู้ตัว แต่ใน patch PTB นะครับวิกตอร์เนี่ยจะไม่เกาะเซอร์ที่เลือดเต็มแล้วนะครับแต่จะไปเกาะเซอร์ที่ล้มลงแทน โดยเซอร์ที่มีวิกตอร์ติดอยู่เนี่ยจะไม่สามารถถูก heal จากเซอร์คนอื่นได้ครับ โดยตัววิกตอร์เนี่ยจะเกาะไว้ที่เซอร์คนดังกล่าวเนี่ยที่ล้มลงอยู่เนี่ยนานถึง 20 วินาที จึงจะกลับมาหาชาลอตแบบอัตโนมัติครับ ก็คือหลังจากที่แบบว่าวิกตอร์ ทำให้เซอร์ล้มได้เนี่ยวิกตอร์ก็จะไปเกาะเซอร์คนดังกล่าวแล้วครับ 20 วิ แล้วค่อยกลับมาหาชาลอต แต่ก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สามารถทำให้หายเร็วกว่านั้นได้ก็คือให้เซอร์คนอื่นเนี่ยเตะวิกตอร์ครับ โดยเซอร์ที่ถูกวิกตอร์เกาะเนี่ยจะไม่ถูกเผยโดยสัญชาตญาณฆาตกรหรือว่าตุ๊บๆครับ ส่วนที่3ครับก็เกี่ยวข้องกับตัวชาลอตโดยตรงแต่ก็มีบางอย่างเนี่ยที่เชื่อมโยงกับตัววิกตอร์ด้วยก็คือ หากวิกตอร์เกาะเซอร์อยู่นะครับ ตัวชาลอต จะเคลื่อนที่ไวขึ้น 10% จนกว่าวิกตอร์จะหลุดหรือชาลอตโจมตีเซอร์ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มไอคอนใหม่ในการเรียกวิกตอร์คืนกลับมาด้วย รวมถึงสามารถเรียกวิกตอร์กลับคืนมาได้ครับหาก2ตัวเนี่ยไม่ได้ตัวติดกัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับก็คือการปรับ add-on ทั้ง 7 ของ The Twin โดยผมจะเริ่มจาก 2 อย่างแรกครับ คือ add-on 2อันเนี้ยเป็น add-on ที่เกี่ยวข้องกับการ แยกตัวของ วิกตอร์แล้วก็การชาร์จตะครุบครับ คือด้วยความที่เขาปรับ skill เป็นพื้นฐานนะครับเขาเลย nerf add-on ตามลงไปด้วย 2 อันต่อมาครับก็เป็น add-on ระดับเขียวซึ่ง อันนี้นะครับมัน2อันนี้ครับก็ถูก rework ใหม่ คืออันแรกเนี่ย คือทำให้เซอร์เนี่ยติดเลือดท่วมครับถ้าเกิดว่าวิกตอร์พุ่งโจมตีได้ แล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยเป็น add-on ที่ทำให้ความเร็วในการคลานของเซอร์เนี่ยช้าลง 25% ด้วย แล้วก็ 3 อันสุดท้ายนะครับ อันแรกเนี่ยก็ทำให้เซอร์ที่ถูกวิกตอร์พุ่งตีเนี่ย เขาก็จะติดผูกพังหรือห้ามฮิว60 วิ แล้วก็ จี้ห้อยคอสีรุ้งครับ คืออันนี้เนี่ยโดน rework ใหม่ เป็น add-on ที่เพิ่มความเร็วให้กับตัวชาลอตแล้วก็วิกตอร์ อีกอันนึงนะครับก็เป็น add-on ที่ทำให้ ติด stealth แต่มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการใช้ครับ คืออันเก่าเนี่ย มันจะมีผลนะครับหลังจากที่ชาลอตตื่นแต่ว่าอันนี้เนี่ย มันมีผลหลังจากที่วิกตอร์ถูกเตะนั่นเองครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ เนื้อหาในแพท PTB 7.7.0 ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไอตัว The Twin เนี่ย ในความคิดของผมนะ คือผมมองว่ามันเก่งขึ้นมากครับ คือได้ข่าวว่าฝรั่งเนี่ยมองว่าไอ้ The Twin ที่ปรับมาใหม่เนี่ย มันเป็นตัวที่broken ยิ่งกว่า Nurse นะ คือ Nurse เนี่ยมันไล่ดุไล่สุดแล้วก็ไล่เร็ว ส่วน The Twin เนี่ย มันไล่เร็วก็จริงครับ แต่มันโซนโหดมาก ซึ่งผมมีลางสังหรณ์ว่า The Twin เนี่ย อาจจะโดน nerf ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ก็เป็นได้ ไม่เป็นเข็มแล้วเป็นด้ายแทน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ